New Zealand North Island.
สวัสดี Good morning ค่ะ วันนี้วันอังค
Morning
Morning
าร
Kia ora
วันนี้วันอังคารนะคะ
ค่ะ
ยามเช้ายามเช้าที่บ้านวิสตาคุณโบนะคะ วันนี้พวกเรา3-4คนเนี่ยรวมหัวกันเป็นแม่ครัว เรามาดูนะคะว่าใครทำอะไรบ้าง นำเสนอชิ้นแรกนะคะแซลมอนอะโวคาโดเบเกล อ่ะพี่มือ
จิ๋วแอนมา
คุณมะคุณมะ
มันจานที่สอง
อันนี้ ไข่ลวก อันนี้ต้องบอกไข่คุณมะ
ฝีมือมา
คุณมะคนเดียวค่ะเขาออกมาแล้วไม่เป็นต้มเป็นลวก
นี่ นี่หลักฐาน
ทุกวันนี้เราจะแกะต้มอย่างสวยเลยวันนี้แกะไม่ได้ค่ะ
นี่หลักฐาน
ค่ะ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้จะสวยกว่านี้นะคะ
แก้ตัวค่ะ
พรุ่งนี้แก้ตัวค่ะ
ทุกอย่างต้องมีครั้งแรก
ผลไม้ฝีมือยุ่น
ไม่ใช
ค่ะ
ไม่ใช่
่ผลไม้ฝีมือฉัน
อ้าวเหรอ
ฝีมือ
ฝีมือมาอีกแล้ว
ฝีมือฉัน ฝีมือฉันวันนี้ตื่นเช้า
มาตื่นตั้งแต่7 โมงเช้ามาทำ
เตรียมตัวทำต้อนรับเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ ผู้ช่วยเชฟตื่น7 โมงครึ่งค่ะและได้ช่วยนิดเดียว
ค่ะ
แต่ว่ากาแฟเหรอกาแฟฝีมือใคร
โอ้ยุ
ฝีมือยุ่น
น
อุ้ย
กาแฟนำเสนอ
แล้วก็ชา
นี่เป็น creamy ด้วยนะคะ เวลาเราทำเนี่ยต้องให้กาแฟมันมี creamy ถึงจะอร่อย
ค่ะ
แล้วก็ชา
อันนี้ชานะคะฝีมือโบ
ฝีมือโบค่ะ
ฝีมือเจ้าบ้านฝีมือโบ
ทำอย่างเดียวจ้า
ค่ะ
มาตรงนี้อาทิตย์มาเรื่องนำเสนอ coconut yogurt เมืองไทยไม่มีนะฉันไม่เห็นแต่มีค่ะเดี๋ยวนี้เราเมืองไทยเราก็ไม่ค่อยได้เขา นำเสนอ coconut yogurt อีกนะคะ จิ๋วอันนี้วันนี้
โยเกิร์ตเนี่ยความไอเดียมะแต่ insert ผลไม้ให้สวยๆแบบนี้นะคะคุณจิ๋วค่ะ คุณจิ๋วบอกว่าควรจะมีผลไม้โปะหน้า ให้ดูสวยแต่คุณยุ่นทานโยเกิร์ตไม่เป็นเสียดายมากเลยค่ะ
เสียใจมากโปรไบโอติกค่ะ
เดี๋ยวจะขอชิม เดี๋ยวจะขอชิม
เนี่ยเรา
เรา อยากรู้ว่า coconut yogurt เป็นยังไง
อร่อยอร่อย
ดีมาก
อยากทราบ
แน่นอน
เลย
มาที่เหลือจะชิมให้ในขวดนี่แหละ
นี่นะ
อันนี้ค่ะ